วัดไปใกล้ๆเร็วเนี่ยต้นใบย้อยๆ
คนทาคือสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูต้นคนทานะครับ คนทาก็เป็นสมุนไพรที่อยู่ในยาห้าราก อันนี้จะรับเป็นลักษณะเป็นไม้พุ่มนะครับ นะใบเป็นใบประกอบแล้วก็จะมีหนาม จะสังเกตว่ายอดปลายยอดอ่อนจะสีแดงๆ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่ประกอบอยู่ในยาห้าราก ซึ่งได้แก่ รากมะเดื่อชุมพร รากชิงชี่ รากยะนาง นะรากคนทา และก็ราก เท้ายายม่อมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวยาที่สำคัญที่ใช้สำหรับ รักษาไข้ลดความร้อนในร่างกายนะครับ ก็เอามาฝากพวกเราแต่ภาพอาจจะเห็นเป็นไงฮะ ไม่ค่อยชัดมากอาจจะโค้ดไกลออกไป อันนี้ก็จะเป็นต้นสมุนไพรที่อยู่ตาม รอบเขื่อนลำปะทาวนะครับ อลองดูนะครับเห็นไหมครับ อาจจะมีลักษณะอันนี้ถ้าเราไปตามเชิงเขาก็จะเจอกันเยอะเหมือนกัน นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันในสมุนไพรตัวต่อไปนะครับสวัสดีครับ